มาเดี๋ยวมาดูงานปั้นพิฆเนศกัน โอเคครับ ผมกำลังใส่กล้ามเนื้อพิฆเนศอยู่ครับ ใครสนใจรูปวาดพิฆเนศทรงปางเป็นผู้หญิงนะครับ เล่นพิณนะครับ ท่าเหาะติดต่อมานะครับ ผมจะปั้น ทรี ดี ด้วยให้เป็นงานลอยตัวครับ โอเคครับ วันนี้คงใส่โครงไว้ค่อยๆทำไป เหมือนกับงานฉีดพิฆเนศเนี่ยที่ฉีดอยู่ สนใจติดต่อมานะครับ หรือพี่ๆกู้ภัยที่ช่วยคนน้ำท่วมที่ภาคเหนือก็อยากบูชาก็ขอไปบูชาได้นะครับ <laughs> ชอบกันหรือเปล่า องค์คเนศคุ้มครองทุกคนเลยนะครับ ผมคณปติครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูองค์คเนศในคอมกันปั้นลอยตัว เดี๋ยวฉีดออกมา ปั้นเสร็จก็จะฉีดออกมาเป็นของจริงอย่างเงี้ยนะครับ อยู่ทำงานอยู่สวนอาหารเกาหลีครับ หรืออยากสั่งงานอะไรดูงานศิลปะผมทาง Google ได้พิมพ์ว่าครูโน้ตลพบุรี ปั้นครูโน้ตลพบุรีสอนพิเศษครูโน้ตลพบุรีเขียน ทรี ดี ครูโน้ตลพบุรีวาดงานอะไรก็พิมพ์ไปนะครับ ถ้าเกิดเรียนพิเศษต้องโทรนัดล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับ ครั้งละสามร้อยแล้ว คือไม่เกี่ยวกับชั่วโมงหนึ่งหรืออะไร คือเรื่องหนึ่งอะทำให้เป็นคือจบเลย คือจบของวันนั้นสามร้อยเลย สมมติเรียนเรื่องแสงเงา ก็ต้องรู้หลักแสงเงาแล้วกลับไปวาดบ้านได้ รู้หลักเรื่องโพสเทรตวันนี้เรียนวาดตา คุณก็ต้องวาดตาให้ได้เหมือนจริง รู้ทฤษฎี วาดไม่สวย แต่คุณต้องกลับไปวาดได้ สวยไม่สวย คุณต้องกลับไปฝึก ผมสอนให้คุณแค่วาดได้เฉย วันนี้เรียนเรื่องสี ก็คุณก็ลงสีให้ได้ แล้วก็กลับไปทำที่บ้านให้สวยอะไรเงี้ยครับ ครั้งละสามร้อยแล้วกันครับ ก็อยู่ประมาณสองชั่วโมงแล้วมั้ง ถ้ายังไม่ได้อีกก็ผมก็ให้เลยไปได้นะครับ ชั่วโมงเดียวก็น่าจะเป็นแล้วนะ <laughs> ผมสอนพิเศษเด็กแต่ละครั้งแค่ชั่วโมงเดียวเอง โอเคครับ แค่ทำให้เป็นไม่ได้ให้สวย แค่ทำให้รู้เรื่อง สนใจองค์คเนศติดต่อมานะครับ แด่องค์คณปติครับ ไปแล้ว ผมอยู่สวนหากะเหรี่ยงครับ เดี๋ยวมาดูงานปั้นกัน ผมได้โครงสร้างเลยครับ ผมอาจจะไม่ปั้นเหมือนคนอื่นนะครับ ผมใช้วิธีปั้นไอ้เนี่ยเหมือนกับการปั้นดินจริงๆนะครับ ดึงดินเนี่ยยุบดินดึงดินอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้เข้ารูปเกลี่ยเนียนอะไรประมาณเนี้ยครับ ตัดดินอะไรประมาณเนี้ยผมก็ โอเคครับ เนี่ยได้โครงแล้ว เดี๋ยวผมก็จับให้เข้ารูปตามแบบครับ ผมใช้วิธีการปั้น การปั้นมือจริงๆนะครับ ใช้วิธีการปั้นมือจริงๆเนี่ยครับ แต่คนอื่นเขาจะแบบโพลีกอนต่อกัน แล้วก็จะสามารถจับหมุนจับอะไรได้ ผมใช้การศึกษาด้วยตัวเองอะปั้นที่ตัวเองถนัดนะ อาจจะไม่ได้ปั้นตามคนอื่นนะ เฮ้ยเราถนัดปั้นอย่างนี้นี่หว่า เราก็ใส่เลย <laughs> อย่างที่ผมเขียนไว้บทเรียนไว้ใน YouTube นะครับ ถนัดยังไงเราก็เริ่มเลยไม่ต้องทำตามขั้นตอน ถ้าทำตามขั้นตอนก็จะน่าเบื่อ แต่ก็รู้ไว้ก็ดี เพราะเราจะได้มาผนวกกับการถนัดของตัวเอง เนี่ยผมก็จะดัดไปเดี๋ยวผมก็จะเข้ารูป เปลี่ยนเป็นโพลีกอนตัวนี้ ตัวไหนนะ อะไรวะ <laughs> เออโพลีกอนวงกลมผมอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> ย้อนไปไกลเลย โอ้แล้วมันจะเชื่อมกันยังไงล่ะเนี่ยผมต้องลบโพลีกอนแล้วมานี่ก็นะครับ ค่อยๆดึงเข้าหาการเกลี่ยเนียนอะไรประมาณนี้ เนี่ยผมจะดึงดึงดึงให้เข้ารูปกันอะไรประมาณนี้ เพิ่มกล้ามเนื้อเพิ่มแก้มอะไรไป ค่อยเป่าเหมือนใช้วิธีปั้นมือจริงๆนะครับ เนี่ยก็ได้โครงสร้างเดี๋ยวต้องดัดงวงอีกโอเคครับผมใช้สองมือแล้วพอซีบัตรยังใช้สองมือ โนแพดใช้มือเดียว โอเคครับ เดี๋ยวมาดูไงครับได้โครงสร้างแล้ว ได้โครงสร้างคร่าวๆแล้วก็เดี๋ยวมีอารมณ์มาเก็บเนียนอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคครับจะได้ตามแบบมันนี่มาดูกัน โอเคครับ ยังไงพี่กู้ภัยอยากได้รูปขอไปบูชาได้เลยนะครับ อยากให้แด่ผู้อุทิศตนเพื่อความดีครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูองค์คเนศกันครับ สั่งงานได้นะครับ นมไม่เก่งเดี๋ยวมาดูองค์คเนศกันองค์คเนศองค์เก่ากำลังฉีดอยู่ครับ สวยไหมนี่มาดูกัน โอเคครับมาดูครับทำงานอยู่สวนอาหารเกาหลีครับงวงแล้วครับแต่ยังไม่ผิวเลยดูมันเป็นขั้นๆอยู่เลยเดี๋ยวผมซูมเข้าไปด้านในเดี๋ยวปรับอืมมือกันขั้นๆเลย เออผมใช้สองมือละโอเคเดี๋ยวเนี่ยก็ได้คร่าวๆแล้ว <laughs> ได้รูปทรงแล้ว จะเป็นพระพิฆเนศแล้วตามรูปครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกัน ผมทำงานสวนหายเกาเหล็กครับ <laughs> ได้โครงสร้างผมพักแล้ว หรือไม่พักกันแล้วก็คอยงานเนี่ยดู โอเคเริ่มเริ่มเห็นแล้ว งานเริ่มขึ้นสูงเรื่อยๆเที่ยงคืนแหละหลังเที่ยงคืนผมว่า เดี๋ยวนั่งเล่นเกมคอยแอด ที่ผมเล่น Assassin เนี่ยผมไม่ได้เล่นภาคสองหรือภาคอะไรที่บุคคลสำคัญทางศิลปะ ผมเล่นภาค เล่นภาคสี่เพราะว่ามันมีดำน้ำ อะไรอยู่กลางทะเลเหมือนโจรสลัดเนี่ยโอเคครับติดน้องแง้งนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูงานครับขอองค์คเนศคุ้มครองครับ ยังไงพี่กู้ภัยอยากได้รูปติดต่อมานะครับ อยากให้ฮีโร่แต่ อยากให้ฮีโร่ของคนไทยนะครับ <laughs> ไปบูชานะครับแล้วก็งงแงงครับ ช่วยได้แค่นี้ครับ ป่วยอยู่บ้านครับเดี๋ยวมาดูองค์คเนศกันครับมาผมพักแล้ว โอ้ หายไปนี่ร้องไห้นี่ปั้นไหลหลายนาทีเนี่ย เดี๋ยวทำตรงนี้ให้เนียนกันครับโอเคครับ ไปแล้วตอนนี้ผมกำลังเพิ่ม เพิ่ม ตรงใส่งาเนื้อตรงใส่งาเข้าไปเนี่ยผมไม่มีหลักอะไรเลย ผมมีแค่เพิ่มดินตัดดินเกลี่ยเนียน ให้สมดุลกันเก็บงานเนี่ยผมก็เพิ่มไปแค่นี้ก็เหมือนกับการปั้นมือ ผมไม่มีหลักอะไรเลย แค่นี้ เชื่อมดินอะไรเงี้ยนะได้จุดใส่งาแล้ว แล้วก็ปรับไปเข้ารูปตามแบบเนี่ยเดี๋ยวผมก็ทำฝั่งนู้น เนี่ยผมก็มีแค่นี้ <laughs> เพิ่มที่ผมเขียนใบ้ไว้ตรงเรียนกับผมอะ มันก็มีแค่เพิ่มดินตัดดินต่อดินเก็บตัวงานมีแค่ผมจำอยู่แค่นี้ เนี่ยแค่นี้ก็ได้ที่ใส่งานแล้วแล้วก็ปรับตามรูปเท่านั้นเอง โอเคครับขอให้องค์คเนศคุ้มครองครับมาดูที่ใส่งากันสงสัยถ้าทางจะเสร็จนะเนี่ย หัวช้าง <laughs> หัวพิฆเนศนะ เดี๋ยวองค์ปางผู้หญิงครับ องค์นาลี องค์คเนศปางผู้หญิงดีดพิณครับ เห็นได้ เดี๋ยวผมปรับให้งาเล็กลงเพราะในแบบ งาเล็กมากผมก็จะตัดตัดตัดให้เล็กไงอันนี้เอาฟอร์มไว้ก่อน ฟอร์มงาไว้ก่อน <laughs> โอเคครับเดี๋ยวมาดูงานครับใส่งาเดี๋ยวเป็นหัวช้างอะไรก็ ก็พอละเดี๋ยว วันต่อไปมาเก็บเนียนใส่เครื่องทรงก็ค่อยๆไปก็เสร็จละ <laughs> เหมือนต่อจิ๊กซอว์ ลูกศิษย์บอกต่อจิ๊กซอว์อีกอะ <laughs> ทำอะไรก็เหมือนต่อจิ๊กซอว์ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูงานครับ จะปั้นเหมือนสวยไหมนี่ เดี๋ยวมาดูกัน <laughs> โอเคในคุ้มครองครับ ถ้าพี่กู้ภัยอยากบูชา ขอไปบูชาได้นะครับ ไม่คิดตังครับ อยากให้ฮีโร่ของแผ่นดินครับ <laughs> โอเคครับ ไปแล้วครับ ผมทำงานอยู่สวนหาเก้าเหรียญครับ เดี๋ยวมาดูองค์คเนศกันครับ ใส่งาอยู่ครับ ง่ายๆปั้นดินต่อดินตัดดินเก็บตัวงาน มีแค่เนี้ย อยากคิดอะไรมาก มีสูตรแค่นี้ครับ วิธีการปั้นคุณโนนลพบุรี สีบัตร สีบัตรและโนแมสแค่เนี้ย ดูงานครับ ใส่งาครับ ผมขึ้นในคุ้มครองครับ ไปแล้ว ตั้งเยอะลืมอัดอีก <laughs> อุตส่าห์ปั้นไปหน่อยหนึ่งเนี่ย ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวๆผมเนี่ยผมเป็นข้อเสียผม ชอบทำสองฝั่งไม่ค่อยเท่ากันเนี่ย เนี่ยเนี่ยนูนมาหน่อยผมกดลง กดไปนิดหนึ่งโอเค ไม่อยากกดเยอะ เดี๋ยวๆค่อยๆปรับไป ขึ้นนิดหนึ่ง กดลงอีก หน่อยโอเค เดี๋ยวปรับไปใส่งา ตอนนี้กำลังจะเชื่อมก้อนนี้เข้ากับงวงนะ แล้วก็ใส่งา ใส่ตา ใส่แก้ม ใส่โหนก หน้าผาก โอเค แล้วเริ่มไปหู <laughs> เลยจะได้แค่ตา ได้ปากอะไรประมาณในช่วงใบหน้านะ พรุ่งนี้อาจจะมาเติมว่างๆก็มาเติมหู พอเติมทุกส่วนเสร็จก็จะเก็บเนียนให้หมด แล้วก็เริ่มใส่เครื่องทรงแล้วครับ โอเคครับ เปิดองค์คณะคุ้มครองครับ จะเหมือนไหมนี่ เหมือนไหมนี่ แต่ในซีบัตรนี้ผมปั้นเซ็กซี่เลยนะ ไม่รู้ไปดูหุ่นนางแบบคนไหนมาเนี่ย ดูก้นหน้าตีเหลือเกิน <laughs> ก้นเป็นก้นเลยนะ แต่ฝั่งนี้ผมต้องปรับอีก ต้องเกลี่ยเนียน อาจจะเพิ่มดินเข้าไปอีก เหมือนก้นไม่เท่ากัน แต่ถ้าเกิดเหมือนเนื้อ เหมือนเหมือนน่องตรงนี้จะดึงเนื้อตรงก้นเข้าไปเยอะ มันต้องปีกเดียว ถ้าเกิดกล้ามเนื้อปีกแต่กับตรงนี้ก็ต้องแยกกันปีก ปีกบีบเข้าหากันสรีระ โอเคครับ ต้องคิดถึงหลักความจริง ครับขอโอเคในคุ้มครองครับ จะเหมือนไหมนี่ สู้ตายครับ เดี๋ยวเริ่มใส่ตาใส่งานแล้วครับ ขอโอเคในคุ้มครองครับ ทำงานอยู่สวนอาหารเก้าเหรียญครับ จะเหมือนไหมนี่ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ผมย่อขนาด นะครับ จะได้เห็นชัดๆทั้งองค์ โอเคครับ จะเริ่มใส่รายละเอียดใบหน้าแล้วครับรถปั้นไม่สวยครับขอโทษนะครับ สู้ตายครับ ไปแล้ว ทำปั้นต่อ เสียจะยาว รอบสองเนี้ย ดูแล้วผมจะไม่ไหวอ่ะ ตาผมจะหลับเลย แต่ผมว่าผมจะใส่ตาแล้วก็ใส่งา ก็พอแล้ววันเนี้ย หูคงไม่ไหวอ่ะ นะ ขอให้ดูใกล้ๆ โอ้ผมว่าพรุ่งนี้ผมรอแหวนไม่ไหวแน่เลย โอ้ผมนั่งทำทีสี่อยู่ไงวันเนี้ย โอเคครับ ปากล่างก็ยังไม่ได้ใส่ตางาแล้วก็หู เรียกโครงสร้างอย่างเงี้ย จะไม่ไหวอ่ะ นั่งทำทีสี่อยู่ไงวันเนี้ย ได้เรียนจบมาตั้งนานแล้วนะ <laughs> อารมณ์เหมือนทำทีสี่เลย เดี๋ยว เนี่ยครับอย่าใส่ตาครับ แล้วก็งาหูปากล่าง โอเคครับ ขอองค์คเนศคุ้มครองครับ จะเหมือนไหมนี่ สู้ตายครับ ฉีดนี่ผมตัดเลย ขาส่วนหนึ่ง ขาส่วนหนึ่ง ตัว ตัวตัดสองท่อนเลย <laughs> แขนตัด หน้าตัด อะไรประมาณเนี้ย ชฎาตัด เนี่ยฝนตกรอบสองนะครับ เราไม่สบายกันครับ โอเคครับ โอ้ย ผมตาผมจะหลับ เมื่อกี้แม่มาเข้าห้องน้ำ โอ้แม่ไม่ไหวอะ แต่จะหลับคาคอมมาเนี่ยผมเนี่ย โอเคครับ ลงคะแนนคุ้มครองครับ เดี๋ยวใส่งากันใส่ตา เนี่ยครับ อาจจะได้แค่งากับตาแค่นี้ เครื่องนี้ผม ปล่อยให้วิ่งเลย <laughs> คุ้มละ ไม่ไหวเท้าผมไม่ไหว พรุ่งนี้ไม่ได้หลอมแหวนนะ ผมไม่ไหว โอเคครับ ขอลงคะแนนคุ้มครองครับ องค์คเนศปางนาลีปางผู้หญิงครับ เล่นพิณนะครับ ยืมพิณมาจาก นาง นางสุรสวดีหรือว่าเทพนางสุรสวดี เทพสุรสวดี โอเคครับ ครับผม ปั้นต่อแล้ว ทำงานอยู่ส่วนอาหารเกาหลีครับ ขึ้นสูงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ โอ้โหพลาดละ ดู โอ้โหเสียเส้นเลย เส้นไม่เกาะกับงาน โอ้ยพลาดละ ผมหยุดเลย ผมหยุดงานแล้วครับ ไม่เกาะเสียครับ โอ้โหกำลังขึ้นสวยเลยแฮะ ไม่เป็นไง โอ้ย ไอ้คเนศเป็นอะไรนี่ โอเคครับ งานเสียครับฉีดเสีย ผมจะเขียนไฟล์ใหม่อ่ะไม่รู้เหมือนกัน ขอหยุดเครื่อง ซี เอ็ม ซี แล้วครับแล้วผมปั้นพิฆเนศอย่างเดียวแล้ว โอ้คอยตั้งนาน นะครับไปแล้ว ดีแล้วครับ ผมอาจจะรับ ปิดเครื่องนะครับ เสียครับฉีดเสีย เส้นดูเส้นเนียนกำลังสวยเลยนะโหแกะออกง่ายเลยดู เนี่ยกำลังขึ้น พญานาคสองตนด้านข้างเลยนะเนี่ย โอ้โห ต้องต้องให้เวลาหน่อยอ่ะ ต้องให้เวลากับงานหน่อยโอเคผมอาจจะเร่งมากเกินไปก็ได้ ทุกครั้งผมจะฉีด ช้าแต่นี้ผมเร่งเร็วไง โอ้ย ให้ผมเนี่ยกำลังเนียบกำลังเนียนเลยต้นแบบ พญานาคกำลังขึ้นเลยในชั้น <laughs> ได้ได้แค่นี้วันนี้ทั้งวันได้แค่นี้ได้เกล็ดพญานาคแค่นี้ แค่นี้ ได้แค่แค่เกล็ดพญานาคแค่นี้ กระถางนะโอเคครับ เดี๋ยววันหลังครับวันหลัง นี่แน่อาจเขียนเสร็จพักผ่อนแล้วพรุ่งนี้ได้หล่อแหวนโอเคครับสู้กับพิฆเนศกันต่อดีกว่ามาทำตากับงากัน ตากับงาแล้ว สู้ตายครับ โอ้ฝนตกครับลงไม่สบายด้วยนะครับตกรอบสองแล้ววันนี้ ครับ ใส่ตากับงากัน จะปั้นเหมือนไหมนี่มาดูกันครับ โอเคเนตเล่นผิดครับใส่ตาแล้วครับผมจะหลับคาคอมแล้วครับคาแป้นพิมพ์แล้ว นี่ผมให้ดูตา นี่ เออไอ้โอ้ผมไม่ไหวละ ผมว่าจะใส่งานนอนเลย งานก็ผิดพลาดโอ้ยอยู่ไหนวะ ครับผมเบลอละ ไม่ไหวละเมางานละ เนี่ยครับ ตาพิฆเนศละครับ นะครับ เดี๋ยวผมใส่งาผมว่าใส่งาเสร็จผมจะนอนเลยครับเนี่ยต้นแบบครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆตาผมไม่ไหวแล้วโอเคครับผมไม่อยากโดนพระพิฆเนศ เนี่ยครับ องค์คเนศคุ้มครองนะครับเดี๋ยวผมใส่งาแล้วผมนอนแล้วครับ ไม่ไหวแล้ววันนี้งานฉีดโมก็เสีย โอ้ยเดี๋ยวทำไปอย่างงานปั้นเสียอีก โอเคครับ <laughs> ทำอยู่ก็ลูกค้าเร่งทำอยู่ก็อาจารย์เร่งทำอยู่ก็ทำทีสี พอปั้นไปก็มันนะ หยุดไม่อยู่ โอเคครับ ขอให้องค์คเนศคุ้มครองนะครับ ไงสนใจรูปก็ติดต่อมานะครับ สนใจงานก็ทักทายมาได้ครับ จะทำให้ดีที่สุดครับ แล้วก็งานที่ฉีดโมพระพิฆเนศฐานพญานาคก็ทักทายมาได้ครับ จะทำให้ดีที่สุดครับ อย่าให้ผมเร่งเลยครับ เดี๋ยว วันนี้ฉีดทั้งวันยังไม่ได้เลยครับ ถ้าเกิดเร่ง ช้าๆดีกว่า ไงสนใจงานติดต่อมานะครับ โอเคครับ องค์คเนศดีดพินครับ เดี๋ยวผมจะทำงานแล้วก็นอนแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้คงเป็นหู พรุ่งนี้คงไม่ทำนะ พรุ่งนี้คงทำแหวน โอเคครับ ต้องพักผ่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีแรงทำแหวนนะ โอเคครับ อยู่สวนอาหารเก้าเหรียญครับ โอ้ยตาจะหลับ หลับคาคอมซะมั้งเนี่ย ทำอย่างก็ทำทีสีด องค์คเนศคุ้มครองครับ ตาจะหลับแล้วครับ ขอให้องค์คเนศคุ้มครองครับ ถ้าเกิดผมปั้นไม่เหมือนต้นแบบภาพสเก็ตขอโทษนะครับ โอ้ยตาน้องไม่ไหวแล้วครับ ใส่งาเข้าไป เดี๋ยวผมจะซูมดูใกล้ๆ เดี๋ยวหมุนทีนึงกันครับ โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ทำไมงาด้านนี้สวยกว่าด้านนี้ หรือผมคิดไปเอง ผมเริ่มเบลอแล้วครับ เออ ให้ดูใกล้ๆครับ โอ้ย ผมตายแล้ว ตายแล้ว มันต้องเป็นใบหน้า โอ้ย ไม่ไหวเลยครับ จะแย่ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาปรับงากันนะ มาใส่หูมาตะเก็บเนียนอะไรเนี่ยครับ แล้วปั้นไม่สวยครับขอโทษครับ ใส่งาไม่สวยครับขอโทษครับ โอเคครับ โอ้ยทักแล้วครับ ตามเป้านะครับ แต่ไม่ตามเป้าคือฉีดโมครับ ครับนอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูแหวนกันจะมีแรงทำไหมเนี่ย ถ้าไม่มีแรงนอนทั้งวันเลยนะ โอเคครับ ขอองค์คเนศคุ้มครองครับ แด่ปางผู้หญิง ทรงดีดพินนะครับ ท่าเหาะนะครับ แบบว่าปางผู้หญิงหุ่นเซ็กซี่ <laughs> ดีดพินนะ พินยังยังไม่เข้าล็อกนะครับ ขอองค์คเนศคุ้มครองครับ ขอให้คุ้มครองผู้ประสบภัยทุกคนเลยครับ ขอให้สู้ๆครับ เดี๋ยวอะไรต้องดีขึ้นครับ คุ้มครองทุกคนเลย โน้ตไปแล้ว ไม่ไหวแล้ว ตาจะหลับ ขอองค์คเนศคุ้มครองเทพความสำเร็จครับ มีความสุขกันทุกคนครับ ไปแล้ว สุดท้ายคืองานต้นแบบครับ ขอองค์คเนศคุ้มครองครับ ไม่ไหว ตาลาย โอเคครับ ไปแล้ว โอ้ย ไม่ไหวแล้ว